ทั้งสามพวก คือพวกกามาวจรก็ดีรูปาวจรก็ดีอรูปาวจรก็ดีมันคนตายแล้วทั้งนั้น อย่าไปหวัง อะไรให้มันมากมายกันนัก หวังที่จะมีชีวิตสดชื่นแท้จริงกันดีกว่ามันก็ยังเหลืออยู่แต่ระดับที่สี่ระดับสุดท้ายคือระดับที่เรียกว่าโลกุตตรภูมิ โลกุตตรภูมิแปลว่าเหนือโลก โลกก็คือเรื่อง กามารมณ์รูปธรรมอรูปธรรมนั่นแหละ รวมกันแล้วทั้งสามอย่างก็เรียกว่าโลก กามโลกรูปโลกอรูปโลกมันก็ยังเป็นโลกอยู่ด้วยกันทั้งนั้น มันก็จมอยู่ในโลก มี กิเลส ที่เป็นเหตุให้จมอยู่ในโลกนั่นแหละ เผา ลนให้ไหม้แห้งไม่มีชีวิตอยู่เสมอ กามราคะก็เผาอย่างกามราคะรูปราคะก็เผาอย่างรูปราคะ อรูปราคะก็เผาอย่างอรูปราคะ ทั้งสามภูมินี้เป็นโลกียะแห้ง ไม่มีชีวิตที่แท้จริง